สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูฉูนุ้ยกันอีกนะคะ สัปดาห์นี้ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 36 แล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ท่องแดนอาเซียนค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้คุณครูฉูนุ้ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำทักทายประเทศอาเซียนกันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้คำทักทายประเทศอาเซียน คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ กับเพลง คำทักทายอาเซียนค่ะ ไปฟังกันเลย
เด็กเอ๋ยเด็กๆทั้งหลายรู้จักทักทายพ่อแม่ผู้ใหญ่ กล่าวคำว่าสวัสดีชาวไทย ผู้ใหญ่ชื่นใจยกมือไหว้สวัสดี สบายดีสำหรับชาวลาว 你好你好ทักทายชาวสิงคโปร์ Selamat siang ของชาวอินโดทักทายชาวอินโดพูด Selamat siang เมียนมาเพื่อนบ้านเรานะ မင်္ဂလာပါแปลว่าสวัสดี សួស្តីของกัมพูชา Kumusta ทักทายชาวฟิลิปปินส์เวียดนามจำง่าย Xin chào ถ้าผู้ใหญ่เขาว่าน่ารักจัง สุดท้าย Selamat datang ใช้ได้ทั้งบรูไนและมาเลเซีย
เด็กๆได้ฟังเพลงจบกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำทักทายประเทศอาเซียนกันต่อเลยค่ะ
คำทักทายประเทศอาเซียน ประเทศมาเลเซียนะคะ คำทักทายคือ Selamat datang ประเทศพม่า คำทักทายคือ မင်္ဂလာပါ ประเทศฟิลิปปินส์ คำทักทายคือ Kumusta ประเทศสิงคโปร์ คำทักทายคือ 你好 ประเทศกัมพูชา คำทักทายคือ សួស្តី ประเทศบรูไนดารุสซาลาม คำทักทายคือ Selamat datang ประเทศอินโดนีเซีย คำทักทายคือ Selamat siang ประเทศเวียดนาม คำทักทายคือ Xin chào ประเทศลาว คำทักทายคือ สบายดี ประเทศไทย คำทักทายคือ สวัสดี
เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำทักทายประเทศอาเซียนจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูแจกด้วยนะคะ และก็เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดคำทักทายประเทศอาเซียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ